สวัสดีครับ วันนี้จะมาถ่ายบริเวณรอบๆกุฏิ ให้รับชมกันนะครับ อยู่บนภูเขาเลยนะครับ ตรงนี้เป็นที่เดินจงกรมนะครับ ก็มี ผ้าลี่เนาะกันยุงนะครับ อันนี้บริเวณเดินโดยรอบนะครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้จีวรเอาไว้ หัดห่มนะครับ นี่โดยรอบนะครับ นำมาแบ่งปันนะครับ ขอให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน มีสติอยู่กับกายของเรากันบ้างนะครับ ดูลมหายใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราว่าเขาทำหน้าที่อะไรกันบ้าง ชำเลืองเบาๆนะครับ อยู่กับตัวเองบ้างนะครับ แล้วเราก็จะพบกับความจริงนะครับ สามารถหาฟังธรรมะเพิ่มเติมเพียงพิมพ์คำว่าพระอาจารย์ชานนท์ ชยนันโทนะครับ ก็สามารถเซิร์ชฟังได้ใน ช่องทางออนไลน์นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ